คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวัน ศุกร์นะครับที่ 5 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวย ลาวพัฒนานะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่2นะครับวันที่1ไม่ออกนะครับวันที่1ตรงกับวันแรงงานนะครับรัฐบาลไทยก็ไม่ออกนะครับหยุดวันแรงงานนะครับสปป.ลาวก็เลยมาออกวันที่3นะครับก็สอบอยู่ที่295 2 295 263บางที่เอา29เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็เอา95บางที่ก็เอา52สำหรับ263บนด้วยกัน นะครับงวดนี้มาชุดวินเลยนะครับมาชุดวินตารางวันนะครับแอดคิมจับไม่โดนชุดวินแต่ว่าพี่น้องที่จับชุดวินจะโดนจะเข้านะครับสำหรับรับสายด่วนได้มานะครับ9กับ5นะครับเต็มเต็มเลย รูด9ก็จะเจอ92นะครับรูด5ก็จะเจอ52สำหรับแต่ละที่ไม่เอาเลขล่างเนาะสำหรับ95เต็มคาราเบลนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้นะครับผมสนใจเข้ากลุ่ม แนวทางนะครับแอดคิมได้เลขรับสายด่วนมาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับเข้าบ่อยนะครับสายรูดพลาดยาก สนใจนะครับผมแอดไลน์เข้าไปนะครับทาง ID Line ไม่มีแอดนะครับมี999เลย999 888 KIMM แล้วก็ Y นะครับไลน์กลุ่มนะครับพี่น้องสนใจแอดไลน์เข้าไปนะครับได้มาประมาณทุ่มนะครับหรือว่าทุ่มหน่อยๆนะครับแอดคิมจะส่งให้สำหรับใครที่จะลงสอบทันนะครับ โอเคนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับอยากชมสูตรมังกรทองแอดก็จะทำไปตามสูตรนะครับว่าช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตร นะครับเป็นเลขสูตรตารางวันนะครับสำหรับเดือนที่แล้วก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับเดือน เมษายนนะครับเข้ามากกว่าหลุดนะครับตามสถิตินะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็มีอยู่3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้น เป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนนะครับแอดทีมก็จะมาบวกสูตรให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนา นะครับใช้ได้2แนวทางนะครับรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นแอดทีมก็มีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับบวกเสร็จก็จะไปจับคู่ นะครับตัวไหนมาเด่นตัวไหนมาดังนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับแอดคิมจับได้1แล้วก็2เลขส่วนเกินถ้าจับได้5กับ1นี่สวยเลยนะครับ1นะครับสายรูดจะเข้านะครับแอดคิมเจาะไม่ได้นะครับจะมี1 1 5 1 7มันออก19 019นะครับ0ก็มาถ้าเป็น017นี่จะได้เฮอยู่ถ้าจับได้1กับ5สายวิ่งจะได้เต็มเลยนะครับ แอดคิมจับได้1กับ2นะครับก็มา019นะครับ สายวิ่งสำหรับของลาวพัฒนาวันพุธนะครับผมมานะครับผม5225นะครับบางท่านเอาชุดวินไปจับนะครับ9229ก็มานะครับบางที่เอาชุดวินเอาชุด ตารางวันไปตีคู่นะครับเข้านะครับไอ้คิงก็บอกว่าเลขล่างไม่เหมือนกันบางที่เอา95นะครับบางที่เอา29บางที่เอา52นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสามารถจับคู่จับวินได้ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4เลข1 8กับ0คือเลขส่วนเกินนะครับประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกันนะครับแอดทีมก็จะคัดพิเศษลงให้นะครับจะใช้สูตรมังกรทองนะครับสัก5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่1นะครับก็จะมี1 3 1 3 6นะครับแล้วก็4 7แล้วก็2นะครับจะใช้สูตรตามนี้นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมเน้นๆสายวิ่งสายรูดนะครับสูตรบวกออกมาได้นะครับชอบค่อยตาม เน้นรูดอยู่ที่2นะครับสายวิ่งสายรูดรูด2นะครับเพื่อความชัวร์ ชอบค่อยตามนะครับ รูดวิ่งนะครับ2ไอ้คิมก็จะเจาะ3คู่นะครับก็เน้น เลย นะครับเน้นรูด2นะครับก็จะมี0 2นะครับ2 1แล้วก็2 6นะครับหรือพี่น้องจะจับเป็น2 2 6 2 3 2 1 2 4 2 7ก็ได้นะครับเหมือนชุดวินที่ในตารางนะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียว เน้นๆนะครับชอบก็ตามไอ้คิมก็บวกได้ตามนี้งวดที่แล้วมาชุดรอง นะครับจับพลาดไปนิดเดียวเองนะครับก็ระวังนะครับ2ตัวเด่นนะครับ2 1 20เลขนอกตารางนะครับ26ก็น่ากลัวนะครับระวัง นะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ไม่ชื่นชอบ2นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับก็คือ7นะครับรอง7นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ2นะครับ อันนี้คือรอง 7นะครับ ผิดนะครับโทษทีรอง6แน่นะครับผม รอง6อัตราแอดมินก็ลาย <laughs> รอง6นะครับนะครับแก่แล้ว รอง6นะครับก็จะมี06นะครับ61 61 16 06 60 64 46นะครับประมาณนี้ นะครับตัวรองของเรานะครับชอบค่อยตามนะครับ6ก็ระวัง06นะครับ6 6 1นะครับกับหัวระวัง นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับไอ้กิมจะลองให้3ตัวนะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับจะลองให้3คู่นะครับบางทีก็มาชุดรองงวดที่แล้วมาชุดรอง9นะครับ ก็จะมี3นะครับ3ครับก็จะมีเด่นรอง3ก็จะมี03 03 03นะครับ32แล้วก็35นะครับจะลองให้ประมาณนี้นะครับชอบค่อยตามนะครับงวดที่แล้วมาชุดรอง9นะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับที่อยากได้เลขรับสายด่วนนะครับเข้าบ่อยนะครับงวดที่แล้วก็ได้มา9กับ5นะครับไอคิมจะได้ประมาณทุ่ม นะครับจากทีมงานสำหรับพี่น้องที่สนใจรับสายด่วนแอดไลน์เข้าไปนะครับทาง ID Line 9นี่นะครับตามนี้ไอคิมบอกแล้วเนาะตามนี้นะครับรับสายด่วน 999888 KINY นะครับงวดที่แล้วมา92แล้วก็52นะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับสนใจแท็กเข้าไปนะครับสำหรับ3นะครับก็ระวังอยู่ที่นะครับ32 35นะครับอันนี้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเด่น3นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับงวดที่แล้วก็มานะครับ2992 5225 9559สำหรับ3ตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่07 32นะครับประชม4ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่76 72นะครับก็จะเป็นอยู่ที่95 26นะครับก็จะเป็นอยู่ที่0116นะครับ116คือเลขทูบนะครับไอ้กิมจุดได้นะครับเลขทูบปู่นะครับ116นะหรือว่าจะกลับหัวเป็น119ก็ได้นะครับแอดคิมเลยมาจะเสี่ยงโชคให้นะครับนี่นะครับเลขทูปปู่ นะครับ116 หรือว่า 119 นะครับเพราะว่า 6 กับ 9 กับหัวนะครับ ผมตัวเดียวกัน หรือจะเป็น 119 ก็ได้นะครับเผื่อมีโชคนะครับกับเลขธูปปู่นะครับแอดก็เจาะให้ประมาณนี้สำหรับเบิ้ลตามตัวอักษรนะครับก็จะมี 22 66 แล้วก็ 33 นะครับแอดคิมจะส่งไปทางห้องกลุ่มอีกทีนะครับแอดคิมจะเจาะ 4 ตัว นะครับสำหรับชุดเบิ้ล นะครับตามนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนออกไป ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวย มานำเสนอในคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหานะครับสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคีนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ